หลิงออมเรียกกันว่าที่รักเบบีงานนี้แฟนๆโฟกัสสถานะของทั้งคู่ด่วน เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆฟินกันทั่วหน้าค่ะสำหรับคู่เคมีสุดฮอตอย่างหลิงหลิงคองและออมกรณ์นภัสที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นไวรัลแล้วก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับชาวด้อมได้กรี๊ดได้ฟินกันตลอดไม่พักค่ะโดยในงานอีเวนต์ล่าสุดของ Dior ค่ะก็ได้มีคลิปหลิงหลิงถูกถามสั้นๆแต่ชวนให้ใจเต้นว่าหนึ่งคำสำหรับเรียกคนพิเศษซึ่งเจ้าตัวก็ตอบแบบไม่ต้องคิดนานเลยค่ะว่าที่รักและเบบีซึ่งสองคำนี้ล่ะค่ะที่ทำให้แฟนๆเนี่ยฮือฮาเพราะว่ามันดันตรงกับโมเมนต์เก่าในงานอีเวนต์ที่หลิงหลิงคองเนี่ยได้พูดแล้วก็ตอบคำถามเล่นเกมกับออมกรณ์นภัสนั่นเองค่ะซึ่งตอนนั้นพิธีกรก็ได้ถามว่าสรรพนามที่พี่หลิงใช้เรียกแฟนระหว่างที่รักและเธอขาหลิงได้ตอบทันทีว่าที่รักส่วนออมนั้นได้ตอบคำว่าเบบีซึ่งก่อนที่หลิงจะหันไปถามแบบน่ารักน่ารักว่าเบบีก็คือที่รักไหมออมก็พยักหน้าตอบว่าใช่นั่นเองค่ะซึ่งไฮไลท์อยู่ตรงนี้ล่ะค่ะอยู่ๆหลิงก็หันไปเรียกออมออนว่าเบบีเล่นเอาออมเขินหน้าแดงสุดๆไปเลยค่ะซึ่งงานนี้แฟนๆก็ได้เข้ามาคอมเมนต์รัวๆค่ะว่าดาราแอบคบกี่โมงเฉลยทุกวัน ที่รักเบบีเท่ากับออมใช่ไหม ไม่เปิดแต่ก็ไม่ปิดเบบีซึ่งก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่าหลิงออมเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นโมเมนต์น่ารักให้แฟนๆได้ฟินกันตลอดค่ะไม่ว่าจะจับมือมองตาหรือแค่เรียกสั้นๆว่าเบบีที่รักเนี่ยก็ทำเอาหลายคนใจละลายไปตามๆกันแล้วค่ะส่วนสถานะค่ะว่าจะเรียกกันยังไงเนี่ยก็ต้องให้เจ้าตัวมาตอบกันเองนะคะว่าที่เรียกว่าที่รักเบบีเนี่ยสถานะเป็นแฟนกันหรือเปล่าแต่งานนี้ดูเหมือนว่าชาวดอมเนี่ยจะรู้กันเองอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าจะต้องประกาศสถานะแบบไหนหรือสถานะใดๆเนี่ยทุกอย่างมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าโมเมนต์เนี่ยทุกอย่างมันฟ้องด้วยตัวเองจริงๆค่ะและสิ่งที่ทำให้ชาวด้อมเนี่ยฟินหนักกว่าเดิมนั่นก็คือความเป็นธรรมชาติของทั้งคู่ไม่มีท่าทีเกรงไม่มีจังหวะฝืนดูทุกอย่างเนี่ยสบายๆเหมือนว่าใช้คำนี้กันเป็นประจำอยู่แล้วยิ่งเวลาอยู่ใกล้กันก็ยิ่งมีรอยยิ้มเล็กๆที่ปิดยังไงก็ปิดไม่มิดค่ะซึ่งแน่นอนว่าเรื่องคำตอบของสถานะเนี่ยอาจจะยังไม่มีคำจำกัดความที่ชัดเจนค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยบางความสัมพันธ์ที่ดีก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรีบติดป้ายอะไรให้ชัดเจนเสมอไปเพราะว่าสิ่งที่แฟนๆเห็นมาตลอดเนี่ยนั่นก็คือความใส่ใจความ support และพลังบวกที่ทั้งคู่มีให้กันค่ะสุดท้ายค่ะจะเปิดหรือจะปิดของสถานะที่แน่ๆเนี่ยทั้งคู่เขาเรียกกันว่าเบบีที่รักกันไปแล้วนะงานนี้บอกได้คำเดียวว่าชาวด้อมเนี่ยเขาฟินกันทุกโมเมนต์อยู่แล้วแน่นอนค่ะ